สวัสดีคุณทุกคน เราอยู่ห่างจากจุดสูงสุดของช่วงเวลาพลังงานพิเศษ เจ็ดเจ็ด เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น โค้ดแสงเหล่านี้ได้หลั่งไหลลงมาในสนามพลังงานของเราแล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม จะเป็นวันที่มีการสั่นสะเทือนพลังงานอย่างเป็นทางการ โค้ดแสงเหล่านี้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนของเลขเจ็ด เลขจิตวิญญาณนี้เชื่อมโยงกับความรู้สึกสัญชาตญาณ ปัญญาจากพระเจ้า การตระหนักรู้ในตนเอง ความเข้าใจทางจิตวิญญาณ และการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สามารถมีผลกระทบเชิงบวกอย่างมากในชีวิตของคุณ เลขเจ็ดเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างมิติทางกายภาพที่จำกัดของมนุษย์กับความเป็นจริงที่ไม่มีขอบเขต เมื่อเรามุ่งความสนใจและจิตสำนึกของเราไปที่แนวคิดและการสั่นสะเทือนของเลขเจ็ด สนามพลังงานของเราจะเริ่มสั่นสะเทือนกับความถี่เชิงตัวเลข และคุณสมบัติทางจิตวิญญาณเหล่านี้ การสั่นสะเทือนที่แผ่ออกมาจากเลขเจ็ดจะทำหน้าที่เหมือนระลอกคลื่นที่เกิดจากหยดน้ำ และเริ่มเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและข้อมูลพลังงานส่วนบุคคลของเรา การเปลี่ยนแปลงภายในเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในชั้น ดี เอ็น เอ ที่ไม่ใช่ทางกายภาพในเซลล์ของเรา ในศูนย์จักระเมริเดียนและโครงสร้างพลังงานอื่นๆ ขึ้นอยู่กับเส้นทางส่วนตัวของคุณ การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในร่างกายของเราเหล่านี้ สามารถกระตุ้นการตื่นรู้ของความทรงจำโบราณ การเชื่อมต่อกับแง่มุมเก่าของจิตวิญญาณของคุณ และการเปิดพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกัน โค้ดแสง เจ็ดเจ็ด เหล่านี้สามารถกระตุ้นการปรับสมดุลภายใน ที่อาจนำไปสู่การปลดบล็อกพลังงานที่หยุดนิ่ง ตัวรับหลักของโค้ดเหล่านี้คือประสาทของเรา ปัญหาต่างๆ ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ มึนงง และรบกวนการนอนหลับ อาจเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยและเปลี่ยนแปลงระบบความเชื่อที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณอีกต่อไป นี่เป็นสัญญาณว่าบางแง่มุมของเส้นเวลาปัจจุบันของคุณอาจต้องเปลี่ยนแปลง หรือปรับบางส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น ปัญหาทางเดินอาหารก็เป็นไปได้เช่นกัน ปัญหาในด้านนี้อาจเกี่ยวข้องกับการล้างและการปลดบล็อกกรรมที่ขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางของคุณ ส่วนใหญ่ปัญหาเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับครอบครัว ระบบโครงกระดูกก็ได้รับผลกระทบจากโค้ดแสง เจ็ดเจ็ด เช่นกัน กระดูกและกล้ามเนื้อของเราจะบันทึกความทรงจำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ความตึงเครียดและความเจ็บปวดตามข้อกระดูกอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงพลังงานของปัญหาทางอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกติดอยู่ในเส้นทางปัจจุบันของคุณ หรือการปลดปล่อยความทรงจำเก่าที่ขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปสู่เส้นเวลาที่สดใสกว่า การเดินทางนี้ค่อนข้างเป็นการส่วนตัวและไม่เหมือนใครสำหรับคุณ และประวัติศาสตร์ของคุณบนโลกใบนี้ และที่อื่นๆในจักรวาล แม้ว่าทุกคนจะได้รับผลกระทบจากโค้ดแสง เจ็ดเจ็ด เหล่านี้ แต่ผู้ที่มีความไวต่อพลังงาน และผู้ที่จิตสำนึกของพวกเขาสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเหล่านี้ จะเป็นผู้ที่มีแนวโน้มที่จะประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่ขยายตัว รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้น เราเดินทางผ่าน Portal เจ็ดเจ็ด ภายใต้อิทธิพลของดวงจันทร์ใหม่ ที่เกิดขึ้นในราศีกรกฎเมื่อเร็วๆนี้ และคลื่นแรกของการถอยหลังของดาวเสาร์และดาวเนปจูน พลังงานและโค้ดแสงเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกันมากมาย เมื่อเราเข้าสู่ครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น พลังงานจะเร่งขึ้น เรากำลังเริ่มต้นเข้าสู่ Portal แปดแปดแปด ที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้า Lion Gate ในวันที่ แปด สิงหาคม การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เรากำลังประสบอยู่ในวันนี้ จะเป็นการเตรียมพลังงานของเราสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนต่อๆไป ระหว่างนี้ใช้เวลาในการพักผ่อน ทำสมาธิ เขียนบันทึกหรือเดินเล่นในธรรมชาติ หรือคุณสามารถใช้เวลาสักครู่ในการหายใจเข้าลึกๆ วางมือบนพื้นที่หัวใจของคุณ หลับตา และเพียงแค่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของพระเจ้าภายในคุณ คุณอาจจินตนาการว่าโค้ดแสง เจ็ดเจ็ด กำลังทำงานภายในระบบและเซลล์ของคุณ ปลุกแหล่งของแสงใหม่ภายในตัวคุณ และนำคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่สดใสกว่าของคุณเอง ขอให้คุณมี Portal เจ็ดเจ็ด ที่สว่างไสวและมีความสุข แล้วพบกันอีกด้านหนึ่งของจักรวาล ด้วยรักมากมาย เราเป็นหนึ่งเดียว